สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มก็มาทำคลิปนะคะ ส่งท้ายปีเก่า ซึ่งก็ทำปกติมาตลอดนะคะ ก็คือ เหมือนกับถ้าจำไม่ผิดก็คือทุกปีก็ทำนะ น่าจะทำหรือว่าถ้าไม่ทำก็อาจจะ ไปคุยเหมือนกับว่าพิมพ์นะคะ ในเฟซหรือ ในโซเชียลหรือในไลน์อะไรเงี้ย ก็คือจะสรุปคร่าวๆว่าปีนี้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะ เอ๊ะ อิ่มไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะค่อยหรือเปล่า เพราะมันห่างจากปากอิ่มนะคะ แต่ว่ามันจะเห็นหน้า กับตัวค่อนข้างเต็ม เดี๋ยวอิ่มขยับดีกว่า โอเคค่ะ กลัวเสียงมันจะไกลไปนะคะ มันจะกลายเป็นเบาไง พอเสียงเบาแล้วถึงปรับเสียงเร่งสุดเวลาดูคลิปก็ยังไม่ค่อยได้ยินกันอะไรเงี้ย เพราะว่า หลายคลิปนะคะ บางทีมีคนเข้ามาทักว่าเสียงค่อยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อิ่มไม่รู้ปุ่มนี้มันคือปุ่มอะไร กดแล้วแต่มันไม่ขึ้นอะไรเลย อันนี้คลิปนะคะ ไม่ใช่ไลฟ์สดนะคะ พอดีอัปเดตระบบมือถือนะคะ บางทีเราไม่รู้ว่าปุ่มที่มันขึ้นมามันคือปุ่มอะไร โอเคค่ะ ใครรู้สึกเสียเวลาก็ไหลข้ามๆไปหน่อยนะ โอเค พูดต่อนะคะ ปีที่แล้วนี่ก็ทำเป็นคลิปรีวิว แต่ว่า พูดถึงว่าปีที่แล้วก็ค่อนข้างที่จะทำคลิปแบบชัดเจนนะคะ ก็คือสั่งลาก่อนเลยว่า ถ้าปีนี้ไม่เจอไม่รอดตายก่อนก็ไปแล้วนะ ลาก่อยนะคะ ไปนิพพานอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่ว่า ก็รอดอยู่นะ หมายถึงปีนี้นะคะ ปี 2022 ปี 2021 ปลายปีทำคลิปสั่งลา ล่วงหน้านะคะ ก็เป็นปกติในการสั่งลานะ เพราะเราจริงๆแล้วมนุษย์คนเราไม่รู้จะ ไปเมื่อไหร่ คือไปในลักษณะไหนก็ไม่รู้นะคะ อาจจะไปแบบตาย หรืออาจจะไปแบบเป็นๆ หายสับสูญ หรืออะไรเราไม่รู้ไง เราไม่รู้อนาคตนะคะ ปีที่แล้วก็พูดไป แต่ว่าอิ่มก็ไม่ได้ไป อิ่มล่าสุดอิ่มก็เพิ่งแชร์ไปประมาณ 2-3 วันก่อนนะคะ แต่ว่าไม่ได้เหมือนกับแบบว่า เข้าไปดูอีกรอบว่าตัวเองพูดอะไรไปวะอะไรเงี้ย เพื่อที่วันนี้ทำคลิปแล้วมันจะได้ไม่โดนคลิปเก่าชี้นำคำพูดตัวเองไง มันก็จะได้เป็นความรู้สึกนะวันนี้นะตอนนี้ที่จะคุยแล้วก็เก็บบันทึกไว้นะคะ ไม่ว่าใครจะดูเข้ามาก็ใช้วิจารณญาณในการคิดนะคะ ในการดู แต่ส่วนสำหรับอิ่มนี่ส่วนหนึ่งเก็บไว้เป็นเหมือนกับไดอารี่นะคะ สังเกตว่าอิ่มเนี่ยตั้งแต่เล่นโซเชียลมามันก็ทำกึ่งๆเป็นไดอารี่ของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ status นะคะ เป็นการเขียนบันทึกในโน้ตนะคะ ใน Facebook นะคะ หรือว่าบล็อกต่างๆ หรือไม่ก็ คลิปนะคะ คลิปนี้จะเห็นชัดเจนว่าค่อนข้างจะเป็นเหมือนกับไดอารี่ที่เห็นการเคลื่อนไหวหรือแสดงความคิดของตัวเองเนี่ยมันกลับไปย้อนดูบางทีกลับไปย้อนดู อ๋อเมื่อก่อนคิดอย่างนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยซึ่งความคิดบางอย่างเราก็เปลี่ยนไปแล้ว ตามสถานการณ์ตามประสบการณ์ตามวันเวลาที่เปลี่ยนไปแล้วเรายังรอดหมายถึงรอดในที่นี้คือยังมีชีวิตอยู่นะคะก็คือ stay alive นะ โอเคค่ะก็สำหรับปีนี้ก็จริงๆแล้วเดี๋ยวประมาณเรื่องงานอิ่มเนี่ยประมาณสัก ต้นปีนะคะมกราคมอันนี้คิดเป็นแผนไว้แล้วก็คือมกราคมปี66เนี่ยก็จะกลับไปเปิดแผงพระนะคะเพราะว่ามันขายไม่ดีขายไม่ได้ในออนไลน์นะคะพระเครื่องเงียบมากก็เลยต้องไปออกบูธนะ <laughs> ก็คือไปเปิดแผงพระซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ขายหรือเปล่าเพราะว่าการที่อิ่มทำออนไลน์ก็เพราะว่า อิ่มได้ขายในออนไลน์นะคะที่ หน้าแผงหรือออฟไลน์เนี่ยมันเงียบนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้สภาพเชียงใหม่เนี่ยก็คือย่ำแย่มากเลยนะคะในระบบเศรษฐกิจนะคะคือมันย่ำแย่ตั้งแต่ประเทศเรานะคะแล้วก็เชียงใหม่มันย่ำแย่เพราะว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวรายได้มันมาจากการท่องเที่ยวนะคะ แล้วพอคนไม่มีรายได้จากการท่องเที่ยวเขาก็ไม่มีเงินจับจ่ายไงแล้วของมันก็แพงด้วยนะคะตอนนี้ค่าครองชีพสูงมากแต่คนไม่มีเงินนะคะซึ่งมันประหลาดนะคะก็คือค่าแรง ไม่มีเงินไม่มีรายได้กันแต่ของกลับแพงขึ้นคือรายจ่ายกลับมากขึ้นเนี่ย ดังนั้นทุกวันนี้คนก็จะอยู่ในลักษณะของการใช้ชีวิตไปวันๆนะคะแล้วโดยสภาพบรรยากาศบ้านเมืองเรามันก็หมองหม่นหดหู่มานานเป็นปีๆเป็นอะไรเราก็รู้ว่าด้วยการบริหารมันยังไงอันนี้เรารู้เราบ่นกันเราพูดเราบ่นบางคนด่าทุกวันเป็นอย่างเงี้ยมานานอยู่แล้วนะคะซึ่งอิ่มก็เบื่อที่จะพูดนะคะ ส่วนสำหรับชีวิตอิ่มเองนะคะอิ่มรีวิวแบบสั้นๆเมื่อวานในไลน์นะ <laughs> ง่ายๆก็คือ รีวิวชีวิตปี 2022 ก็คือ ยังมีชีวิตอยู่จบการรีวิวนะคะยังไม่ตาย <laughs> ตอนนี้ก็ยังเห็นกันอยู่นะวันนี้ก็ประมาณวันที่ 20 นะวันอังคารที่ 20 ธันวาคมปี 2565 นะคะก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ในส่วนเรื่องงานนี่พอกลับไปย้อนดูว่าจริงๆไปเปิดแผงพระนี่ก็คือ โอ้โหไม่ได้ไปมาเป็นปีแล้วนะคะก็คือขายแต่ออนไลน์อย่างเดียวแต่ใช้วิธีประหยัดแล้วก็เขียมเอานะคะซึ่งก็เอาเงินเก่าตัวเองออกมาใช้ด้วยนะคะแล้วเงินมันก็ร่อยหรอนะคะ เพราะว่าเราขายของเราไม่ใช่ครีเอเตอร์ทำคลิปนี่ก็คือ สื่อสารกับลูกค้าก็คือขายของแล้วก็เล่นเองแค่นั้นนะคะไม่ได้รับรายได้ จาก YouTube นะคะอิ่มไม่ได้รายได้จาก YouTube แล้วใครก็ไม่ต้องมาสงสัยว่า เอ๊ะบางคลิปมันยอดวิวสูงเป็นหลักแสนเนี่ยมันได้เงินเท่าไหร่ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งค่า การรับเงินกับ YouTube เนื่องจากคลิปอิ่มมันเยอะตั้งแต่อิ่มเล่น ใช้ YouTube แบบจริงจังเพื่อจะสื่อสารการขายของของตัวเองเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยตั้งแต่แรกแล้วเห็นแล้วว่ามันจะเกิดการรวนนะคะของช่องอื่นๆที่เขาโดนกันก็คือบางช่องเขาอยู่ๆเขาก็รวน ช่องปลิวปลิวก็คือหายโดนปิดอิ่มไม่อยากเสี่ยงตรงนั้นเพราะคลิปอิ่มมันเยอะแล้วความตั้งใจแต่แรกก็คืออิ่มต้องการที่จะสื่อสารให้ลูกค้าเห็นว่าเรามีของอะไรขายบ้างแล้วให้เขาตามไปซื้อที่แผงแค่นั้นเองนะคะหรือว่าโทรติดต่อเราอันนี้คือชัดเจนก็คือขายของ กับลูกค้าโดยตรงก็เหมือนแม่ค้าออฟไลน์ทั่วไปเพียงแต่ว่าออนไลน์เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เสนอนะคะเสนอตัวตนเราว่าเสนอสินค้าเราเพื่อให้ลูกค้าเขาสะดวกที่จะดูของง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็ติดต่อเราได้ง่าย แล้วที่คิดมาตลอดก็คือมันขายออนไลน์มันสบายกว่าเพราะเราไม่ต้องไป หอบของไปเปิดแผงแล้วก็ของก็เกิดการขยับเขยื้อนเสียหายอะไรเงี้ยคือ พอเราอยู่อย่างเงี้ยของเรามันก็อยู่ที่เดิมพอถึงเวลาเราก็ส่งของอะไรเงี้ยแค่นั้นจบขอโทษทีค่ะคันหน้าขอเกา คลิปนี้อิ่มอาจจะ เดี๋ยวอิ่มอาจจะตัดทุกๆประมาณ12หรือ15นาทีนะคะมันอาจจะมี1 part 1 part 2 part 3อะไรนี่คะถ้าหากว่าอิ่มคุยไม่จบในคลิปนี้นะเพราะว่าตอนนี้คลิปเนี้ยคลิปที่1เนี่ยนะคะมันปาเข้าไปเกือบ8นาทีแล้วนะคะซึ่งยังแทบไม่ได้คุยอะไรเลยเห็นไหมคะ ก็คือให้เห็นชัดเจนว่าตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วเป็นครั้งสุดท้ายที่ไปเปิดแผงพระแล้วก็ยาวมาปีกว่านะคะก็ไม่ได้ไปทำไม่ได้ไปเปิดนะคะแต่อิ่มก็จะใช้ชีวิตแบบอย่างที่อิ่มบ่นมานะคะอิ่มค่อนข้างแบบ ดาวนะคะก็คือมีความรู้สึกแบบ ดิ่งนะคะดิ่ง ดิ่งดิ่งแต่ว่า ก็พยายามแบบทำให้ตัวเองร่าเริงแจ่มใสด้วยวิธีการอื่นๆอย่างที่คนที่ถ้าคนที่ตามใน ไลน์อยู่แล้วก็จะเห็นว่าอิ่มเล่าอะไรไปบ้างซึ่งการเล่าเนี่ยข้อที่หนึ่งเหตุผลก็คือเพื่อเป็นการระบายตัวเองอิ่มไม่ได้ต้องการให้ใครมาเห็นใจหรืออิ่มไม่ได้ต้องการไปสำออยนะคะเพราะไม่ใช่นิสัยเราอยู่แล้วนะคะ เราต้องการแค่ระบายนะคะแต่ว่าถ้าใครผ่านมาเห็นคนที่มี ประสบการณ์คล้ายเราเขาก็อาจจะโอเคเขาเข้าใจหรือคนที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์เขาก็อ๋อมีแบบนี้อยู่นะอะไรเงี้ยก็เป็นการรับรู้ว่ามีแบบนี้นะแล้วคนที่ไม่รู้ จะได้ไม่ต้องไปมโนเองส่วนหนึ่งนะคะว่าเอ๊ะทำไมอีนี่มันเป็นคนแบบนี้แบบนี้วะก็จะได้รู้เลยไง ก็เพราะสิ่งที่ฉันเจอสิ่งที่กูเจอมาในชีวิตมันมีอะไรบ้างแบบนี้มันเลยทำให้ฉันต้องเป็นคนอย่างนี้ทำให้กูต้องเป็นคนอย่างนี้ในปัจจุบันอะไรเงี้ย แต่ก็คือไม่ได้ต้องการให้ใครมาเข้าใจ การที่ใครจะมาเข้าใจคนเราได้หนึ่งเขาจะต้องมีสติปัญญาเขาต้องฉลาดนะคะเหมือนที่อิ่มเข้าใจคนนั้นคนนี้เห็นไหมอิ่มจะเป็นคนที่เข้าใจคนนั้นคนนี้ใครพูดมาปุ๊บอิ่มเก็ตอิ่มเข้าใจง่ายเพราะอะไรหนึ่งเรามีความฉลาดมีสติปัญญาอยู่ระดับหนึ่งแล้ว สองคนที่จะเห็นใจคนอื่นได้จิตใจเขาจะต้องเป็นคนใจกว้างแล้วก็ใจดีอยู่แล้วนะคะดังนั้นอิ่มไม่ได้คาดหวังว่าใครจะมาเห็นใจเราเพราะโลกมันก็ปกติโลกมากเลยความอิจฉาริษยาความเห็นแก่ตัวของคนเราเงี้ยบางทีมาเห็นเราเห็นแบบเหมือนกับเราทำออนไลน์แล้วก็คนตามเยอะมันก็เกลียดเราได้ละแค่นี้เองหรือว่าถ้าใครมาสนใจเรามากๆบางคนก็เกลียดเราก็มีเพราะ อิจฉาที่เรามีคนมาสนใจมันแค่เนี้ยคือคนที่แบบ จิตใจเขาไม่ได้ เป็นคนใจกว้างนะคะจิตใจแคบแล้วก็สติปัญญาต่ำก็จะอยู่แนวๆเนี้ย pattern มันจะประมาณนี้แหละคนมัน pattern มันไม่ได้ไปไกลกว่านี้นะอิ่มอยู่มาเกิดมา42ปีเห็นมาเยอะนะคะแล้วก็เห็นมาค่อนข้างหนักกว่าคนอื่นด้วยนะคะแล้วอิ่มเคย อยู่กับกลุ่มผู้คนทั้งทำงานทั้งเรียนหลายที่ ดังนั้นอิ่มก็จะเจอคนหลากหลายรูปแบบแล้วก็พอเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์อยู่นะคะ ก็สำหรับปีนี้ ดิ่งดิ่งเพราะว่าหนึ่งก็คือเศรษฐกิจมันก็แย่อยู่แล้วนะคะอิ่มต้องประคองตัวเองก็เหมือนอยู่ประคองไปประคองไปซึ่งก็ เหมือนกับมันก็อยู่ไปวันๆซึ่งเราก็อยู่ไปวันๆมาตลอดเกือบทั้งชีวิตอยู่แล้วเพราะเราไม่อย่างอิ่มเนี่ยไม่มีความรู้เลยว่าไม่สามารถอ่านโชคชะตาตัวเองได้ว่า เรากูจะไปเจออะไรในอนาคตอีกนะคะแล้วก็ตั้งแต่อิ่มอายุ ประมาณวัยรุ่น16 17 18เป็นช่วงที่เป็นโรคซึมเศร้าหนักๆซึ่งตอนนั้นไม่มีใครรู้จักโรคนี้และเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็น อะไรนะคะรู้สึกมันทุกข์ทรมานมากกับการมีชีวิตอยู่แต่เราไม่รู้ว่า เอ๊ะเราป่วยด้วย เราเป็นป่วยทางจิตใจเนี่ย เราไม่รู้ไงแต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเห็นภาพที่มันเห็นทุกอย่างมันเป็นสีออก เขาเรียกว่าอะไรสีออกเทาๆอ่ะ สมมุติว่าอย่างคนตาปกติใช่ไหมอย่างอิ่มอ่ะ อย่างถ้าสภาวะปกติอิ่มก็จะเห็นท้องฟ้าสีฟ้าสดใสยิ่งวันไหนที่อิ่มแจ่มใสอิ่มรู้สึกว่าโอ๊ยอากาศมันสดชื่นภาพที่เห็นก็คือภาพที่เห็นด้วยดวงตามันเนี่ยมันก็จะสดชื่นแจ่มใสมันจะเป็นสีสด แต่จำถ้าย้อนกลับไปตอนที่ม.ปลายแล้วเราเป็นอารมณ์ดิ่งตอนคือตอนนั้นอะเราเป็นโรคซึมเศร้าอันนี้เรามารู้ทีหลังหลังจากที่มันมีข้อมูลเพิ่มขึ้นในเมื่อไม่กี่ปีมาก่อนเนี่ยนะ สรุปก็คือตอนนั้นอิ่มเป็นโรคซึมเศร้าสิ่งที่ภาพที่เห็นก็คือภาพมันออกเป็นสีเทาเลยค่ะ มันหม่นมันดิ่งมันไม่อยากมีชีวิตอยู่มันจะรู้สึกว่าเป็นอะไรวะอะไรเงี้ยเป็นอะไรทำไมมันหม่นมันดิ่งอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันสภาพปัญหาครอบครัวอิ่ม มันส่งผลต่อสภาพจิตอิ่มนะคะซึ่งอิ่มใช้เวลาเยียวยาตัวเองอะบอกได้เลยว่าตั้งแต่ม.ปลายนะคะม.ปลายนี่มันเพราะมันเป็นชัดเจนไงว่ามันเป็นโรคซึมเศร้าไง ตีประมาณอายุ15ตอนนี้42ก็27ปีใช่ป่ะ27ปีในการเยียวยาตัวเองอะ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้หายนะคะอิ่มเลยต้องบอกก่อนว่าคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย เขาไม่หายขาดค่ะแต่มันจะดีขึ้นมาบรรเทาขึ้นมาถ้าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมสุขภาพจิต นะคะซึ่งทุกวันนี้สังคมมันก็แทบไม่ส่งเสริมสุขภาพจิตเลย สังคมมันยิ่งทำให้คนทุกวันนี้เป็นโรคซึมเศร้ากันมากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวยิมจะต่ออีกคลิปนะคะเพราะว่าตอนนี้มันประมาณ13นาทีกว่านะคะเดี๋ยวไปต่ออีกคลิปหนึ่งอาจจะตัดหลายคลิปนะคะใครดูก็ดูนะคะใครไม่ดูไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้มันก็คล้ายๆกับบันทึกตัวเองเพราะอิ่มก็ไม่แน่ใจว่าอิ่มจะอยู่หมายถึงว่ามีชีวิตอยู่แบบ stay alive แบบ มีชีวิต อยู่ไปถึงเมื่อไหร่หรือ เราอาจจะหายไปหรืออะไรเงี้ยเราไม่รู้เกี่ยวกับอนาคตอันนี้มันเป็นการทำไว้ก่อนแต่ว่าถ้ายังอยู่แล้วยังเห็นกันก็คืออยู่แค่นั้นเองนะคะแต่ก็คือการทำคลิปก็เป็นไดอารี่เหมือนกับบันทึกไว้นะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวไปต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะพูดถึงการรีวิวชีวิตปี 2022 และพูดถึงว่าต่อไปในปี 2023 เนี่ยคิดจะไปยังไงต่อนะคะสวัสดีค่ะ